ไผ่จะสาดไฟฉายส่องไปเต็มๆ แต่ร่างนั้นกลับหายวับไปต่อหน้าต่อตา ราวกับละลายหายไปกับเงามืดของต้นไม้ใหญ่ ผมตกใจจนมือสั่นสะบัดศีรษะเรียกสติ ไผ่ก็หน้าถอดสี ผมรีบหยิบนกหวีดเป่ารัวๆเพื่อส่งสัญญาณให้สิงห์กับพรานทุยทราบว่ามีเรื่องผิดปกติ แต่เพียงไม่กี่วินาทีที่หลังสิ้นเสียงนกหวีด เสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังขึ้นมาจากทางด้านล่าง ผมรีบก้มลงไปดู เห็นสิงห์ซึ่งเดินวนอยู่ไม่ห่างนัก กำลังล้มลงกลิ้งอยู่บนพื้น ข้างๆมีเงาดำทะมึนรูปร่างกำยำ เหมือนหมอกสีดำ แต่เหมือนจะมีกรงเล็บยาวกำลังตะปบเข้าที่หลังของสิงห์ ผมลนลานคว้าปืนลูกซอง หันไปบอกไผ่ ลงไปช่วยเร็ว ไผ่รีบไต่บันไดไม้ไผ่ที่เรามัดไว้ลงไป ผมก็โดดลงตามมาแม้จะเสี่ยงเจ็บตัว พอลงถึงพื้น ผมก็หันกระบอกปืนเล็งไปทางเงาดำนั้น ลังเลอยู่ว่าจะลั่นไกดีไหม กลัวกระสุนอาจจะโดนสิงห์ด้วย แต่พริบตาเดียว พรานทุยโผล่มาจากด้านข้างพร้อมด้ามปืนยาวในมือ ฟันฉับเข้าไปกลางลำตัวของเงาดำนั้นอย่างแม่นยำ ปรากฏเสียงกรีดร้องโหยหวนราวสัตว์ป่าที่ถูกทำร้าย ร่างดำทะมึนสลายเป็นไอหมอกลอยหายไปในอากาศ ทิ้งไว้แต่ความเย็นยะเยือกที่ยังสะท้อนอยู่ในจิตใจของพวกเรา สิงห์ลุกขึ้นด้วยความเจ็บปวดที่บ่า มีรอยข่วนลึกเป็นทางยาว เสื้อขาดวิ่นจนเห็นเลือดซึม พวกเรารีบช่วยกันปฐมพยาบาล ไผ่กับพรานทุยดึงเอายาสมุนไพรที่เตรียมไว้มาปิดแผลและพันผ้าพันแผลอย่างลวกๆ ก่อนที่มันจะติดเชื้อ เหตุการณ์ชวนขนลุกเมื่อครู่ยังไม่ทันผ่านไป พรานทุยก็นั่งลงกับพื้น พึมพำร่ายคาถาภาษาพื้นเมืองที่ผมฟังไม่เข้าใจ พร้อมวาดมือเป็นสัญลักษณ์บางอย่างในอากาศ ผมไม่เคยเห็นเขาทำแบบนี้มาก่อน พรานทุยดูมีสมาธิมาก ใบหน้าเคร่งขรึมเหมือนกำลังติดต่อกับพลังงานที่มองไม่เห็น จังหวะนั้นผมสะดุ้งเมื่อเห็นประกายไฟสีเขียวพวยพุ่งออกมาจากปลายดาบของนายพรานทุยชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็ดับไป ผมถามด้วยความสงสัยตะกี้มันคืออะไรกันแน่ลุงทุย พรานทุยจึงเล่าเสียงแหบเครือว่าตั้งแต่หนุ่มๆ เขาเคยร่ำเรียนวิชาอาคมมาจากอาจารย์ทางอีสานใต้ เรียกว่าวิชาพรานผีบังภัย เป็นคาถาที่ใช้เพื่อป้องกันภัยจากภูตผีในป่า แต่ต้องใช้ของขลังและการปฏิบัติถือศีลยาวนาน เขาถูกสอนให้ใช้เฉพาะยามจำเป็นจริงๆ สถานการณ์คืนนี้แสดงให้เห็นว่าวิญญาณร้ายสิงสู่อย่างหนักในป่านี้ และพวกมันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนหาย